อ่าสวัสดีครับ ก็ยังอยู่ที่ตัว Factory ไอ โอ ทำงานร่วมกับตัว จี เอ็กซ์ Work สาม กันเหมือนเดิมนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็มาซ้อมเขียนโปรแกรมกันที่บ้านอีกเหมือนเดิมนะครับ สำหรับการเขียนโปรแกรม จี เอ็กซ์ Work สาม เทคนิคของผมก็คือการเขียนแบบ Sequence ลำดับไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ ข้อที่สำคัญที่สุดของ อที่ผม ใช้อยู่ประจำก็คือ Sequence สำหรับการ Reset กลับมาที่ตำแหน่ง ตำแหน่งอย่างเช่น Sequence ที่ เอ็ม ยี่สิบห้า เนี่ยครับผมก็จะเป็นการหนีบชิ้นงานนะครับ พอมันทำงานไปเรื่อยๆครับ มันไปถึง Sequence ที่ สามสิบเก้า ผมก็จะกลับมา Reset ตัวเนี้ยครับ เพื่อให้มันกลับมาทำงานได้อย่าง เขาเรียกอะไรครับ มันสามารถที่จะวนลูปกลับมาได้นะครับ ตัวอย่างเช่น อันนี้เป็นโรงงานอุตสาหกรรมที่เป็นรายการผลิตนะครับสำหรับ ตัวของ เอ็ม ยี่สิบห้า เมื่อกี้ครับ ก็คือในส่วนของการหนีบตรงนี้ก่อนที่หุ่นยนต์มันจะ มันจะลงไปหยิบชิ้นงานใช่ไหมครับ เทคนิคของผมก็คือถ้ามันเข้าไปสู่ตำแหน่งที่ ที่หุ่นยนต์มันหยิบชิ้นงานได้แล้วนะครับมาผมก็จะรีเซ็ตการหนีบ ชิ้นงาน เราก็จะเห็นว่าเวลาที่ หุ่นยนต์มันหนีบชิ้นงาน เสร็จแล้วเนี่ย ลงไปหยิบชิ้นงานได้แล้วเนี่ยมันก็จะรีเซ็ตตรงนี้ก็คือปล่อย ทันทีนะครับอ่ามันก็จะเป็นการ ทำให้ซอฟต์แวร์มันมันค่อนข้างที่จะ ทำงานได้อย่างราบรื่นนะครับ เช่นเดียวกันเวลาที่เราหยิบชิ้นงานมาได้นะครับ ในกรณีที่มี ชิ้นงานตัวนี้มันมันวิ่งเข้ามาแล้วก็ล่า ล่าช้ากว่าปกตินะครับ ผมจะลอง เขาเรียกอะไรครับขัดจังหวะมัน นะครับในช่วงบริเวณนี้ให้มันเข้ามาช้านะครับ เราก็จะต้องเขียนโปรแกรมให้มัน ให้มันรอเพื่อนด้วยนะครับ อ่านี่ผมหยิบไม่ทันเนาะ เช่นเดียวกันเวลาที่เข้ามาครับเราก็จะต้องเขียนโปรแกรมให้มัน เวลามันมันออกไปแล้วเนี่ยจะต้องให้สายพานมันหยุดทำงานด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะให้สายพานทำงานแบบตลอดเวลาอย่างนั้นก็ เป็นการเขียนโปรแกรมที่ยัง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ลองจังหวะนี้ดูนะครับว่าผมจะหยิบถูกไหม ครับก็ถ้าเราถ้าเราเขียน ให้มันสามารถที่จะทำงานได้อย่าง เขาเรียกอะไรครับมัน มันมีความถูกต้องของ sequence เนี่ยครับ เวลาที่เกิด debug หรือเกิดข้อผิดพลาดของของตัวซอฟต์แวร์เนี่ย มันก็จะ เกิดได้ยากขึ้นครับ ไอตัวเครื่องจักรก็จะ ทำงานได้อย่างถูกต้องตลอดเวลานั่นเองนะครับอย่างเช่นตัวเนี้ย ตัวฐานเนี่ยมันวิ่งมาช้าครับ หุ่นยนต์มันก็จะไม่ยอมประกอบเพราะว่า มันยังไม่ถึง sequence ตำแหน่งนั้นนั่นเองนะครับ พอเข้ามาปุ๊บ มันหนีบเสร็จแล้วมันถึงจะเข้าไป เข้าไป เข้าไปประกอบนั่นเองครับ เช่นเดียวกันกับถ้าสมมุติว่า ไอตัวฝาเนี่ยมาช้านะครับ ต่อให้ฐานมันพร้อมมากแค่ไหนครับไอตัว ตัวหุ่นยนต์มันก็จะยังไม่ยอมที่จะลงไปหยิบ นะครับ เพราะว่าเป็น sequence ที่ที่ถูกเขียนไว้ว่าจะต้องถึงขั้นตอนนี้ ทำงานอย่างนี้อย่างครับ ก็จะเป็นเทคนิค ที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็ ฝากไว้ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ